เจ้าของร้านชื่อดังเมืองปากน้ำโพนะฮะคือฉุนไม่พอใจที่ตำรวจเนี่ยเรียกเป่าแอลกอฮอล์
ค่ะ อา
ลงมาจากรถด่ากราดเลยทีเดียวคุณผู้ชมไปดูภาพกันนิดนึงครับ
ครับพี่ ไปไหนครับเนี่ย ฮะ
เอาอะไรก็
มาจากไหนครับเนี่ยพี่
เดชนะครับ
มาจากบ้าน มาจากบ้าน
นี่คือเพจพระจันทร์ลายกระต่ายนะครับเอาคลิปความยาวประมาณนาทีเศษๆนะครับ
ทำงานอะไรอยู่เนี่ยพี่
ที่มีคนขับรถยนต์แบบอเนกประสงค์มาสองคนนะครับเป็นผู้ชายนะ ถูกตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์เรียกตรวจนะฮะแล้วก็จะให้เป่าแอลกอฮอล์คลิปแรกเนี่ยตำรวจก็จะขอตรวจดีๆครับเพราะว่าได้กลิ่นแอลกอฮอล์นะคนขับก็บอกว่าไม่ได้ดื่มมาแต่คนข้างๆเนี่ยดื่มมาจริงนะครับตำรวจก็ยืนยันบอกว่ายังไงก็ตาม ขอตรวจแอลกอฮอล์คนขับรถหน่อยนะครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆ จะได้ยินเสียงเล็ดลอดสบถคำหยาบออกมาทำนองประมาณว่า จะตรวจอะไรกันนักกันหนาก็บอกว่าไม่ได้ดื่มก็ไม่ได้ดื่มสิ
อืม
เนี่ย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 
ผมไม่เคยพูดอะไรไม่ดีกับพี่เลยมีแต่พี่อย่าด่าไอ้
เนี่ยนะฮะ
หมดแล้วโควิดอ่ะ
ต่อมาครับโอ้โหนี่
มึงถอดหน้ากากเลย
ด่าตำรวจแบบนี้ <laughs> โอ้โหชี้หน้าด้วยนะ
ลีลามึงอะไม่เหมือนตำรวจเวลามึงคุยกับคนเนี่ย
ต่อมาครับมีการจอดรถนะครับ
มึงเหมือนมึงจะจ้องจับผิด
คนขับก็ยอมปล่อย
ผมก็บอกแล้วว่าผมดื่มคนขับก็ไม่ดื่ม
แล้วก็ยอมเป่าแอลกอฮอล์ครับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่านี่คนที่นั่งมาด้วยกับคนขับเนี่ย
มึงอยากได้ตังค์มึงก็บอก
ลงมาด่าตำรวจแบบนี้เลยครับ
มึงบอกได้เลย
ผมไม่เคยพูดอะไรไม่ดีกับพี่เลยมีแต่พี่อย่าด่าไอ้
หมดแล้วโควิดอ่ะมึงถอดหน้ากากเลย
เนี่ยครับ
เออลีลามึงอะไม่เหมือนตำรวจเวลามึงคุยกับคนเนี่ย
ผมไม่เคยพูดอะไรกับพี่ไม่ดีเลยขออนุญาตครับผมไม่เคยพูดอะไรไม่ดีเลย
มึงเหมือนมึงจะจ้องจับผิด ผมก็บอกแล้วว่าผมดื่มคนขับก็ไม่ดื่ม
ก็นั่นแหละพี่พอดีผมได้กลิ่นแอลกอฮอล์มันมีเหตุต้องสงสัยผมก็เลยตรวจสอบ
ก็มึงอยากได้ตังค์มึงก็บอก มึงบอกได้เลย คนกินเหล้าไม่กินเหล้า
ครับพี่มันได้กลิ่นนะพี่พี่พี่รู้จักเหตุต้องสงสัยไหม
ไม่ใช่อ่ะ มึงจับไม่เป็นไร แต่กูจะบอกให้ว่าลีลามึงไม่เหมือนตำรวจมึงไม่น่าเป็นตำรวจนะกูจะบอกให้
โอ้โห นี่สมมติว่าเป็นตำรวจเนี่ยบางทีมันต้องมีโง่เฮงเหรอหรือว่าดูลักษณะท่าทางเหมือนตำรวจนะฮะ
มาจากไหน
นี่เขาไม่ยอมเป่าเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยพวกเองไม่ใช่ตำรวจหรอกดูท่าทางแล้วไม่ใช่นะครับ คลิปนี้หลังจากถูกเผยแพร่ออกไปครับคุณผู้ชมฮะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่ทัวร์จะไปลงคนขับรถคันนี้ฮะเขาบอกว่าเฮ้ยไปด่าตำรวจแบบนั้นได้ยังไงตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขา
ตรงนี้แหละพี่แป๊บเดียว
มันคือด่านตรวจถูกไหม
เดี๋ยว
ในเมื่อตำรวจไม่แน่ใจว่าคุณเมาแล้วขับหรือเปล่า
เสร็จจะได้ไป
เขาก็ขอให้คุณเป่าแอลกอฮอล์เท่านั้นเองนะครับ
คนขับ
คุณไม่ได้เมาก็เป่าไปมันก็จบถูกไหม
เห็นพี่
นอกจากนี้ครับก็มีการเรียกร้องให้ผู้บังคับบัญชานะครับของตำรวจเหล่านี้เนี่ยออกมาปกป้องลูกน้องด้วยนะเพราะว่าเบื้องต้นพบว่าอะไรรู้ไหมคนที่เห็นในคลิปนะครับที่ด่าตำรวจเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังที่จังหวัดนครสวรรค์ไง
หมดแล้วโควิดอ่ะ
อืม
มึงถอดหน้ากากเลย
อาจจะเป็นคนใหญ่คนโตในพื้นที่หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับอาจจะรู้จักตำรวจนายใหญ่ๆไง
ลีลามึงอะไม่เหมือนตำรวจ เวลามึงคุยกับคนเนี่ย
เดี๋ยวพวกนายเล็กๆแบบนี้มันจะซวยกันไปนะฮะ
มึงเหมือนมึงจะจ้องจับผิด ผมก็บอกแล้วว่าผม
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ด
ดื่ม คนขับก็ไม่ดื่ม
สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
มัน
มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะว่าหลายคนเห็นคลิปแล้วรู้สึกว่าก็ไม่โอเคนะคือที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มึงอยากได้ตังค์มึงก็บอก มึงบอกได้เลย
ตำรวจก็โดนด่าบ่อยแหละเพียงแต่ว่าสำหรับเหตุการณ์นี้เขามองว่า
ไม่ใช่
มันได้กลิ่นนะพี่พี่
ยังไงก็ตามคุณไม่มีสิทธิ์จะไปด่าตำรวจเลยเขาขอตรวจคุณดีๆ
ไม่เป็นไร
อืม
อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะโดนไป หมิ่นเจ้าพนักงานได้นะคะ แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานนะคะเออแต่อันเนี้ยลูกน้องคงไม่ได้กลัวนายหรอกต่อให้เป็นเพื่อนนายเออ
ยังไง